วันนี้ผมก็ได้สั่งมาแล้วนะทุกคนนะนี่เขาก็มาส่งแล้วนะครับเป็นชุดบล็อกนะครับราคาถูกมากทุกคนเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะว่ามันจะคุ้มค่าสักแค่ไหนโอ้โหกล่องใหญ่มากทุกคนเนี่ยนะฮะโอ้โหกล่องใหญ่มากจริงๆยี่ห้อนี้เลยนะครับนี่นี่นี่ยี่ห้อนี้เลย โอเคเดี๋ยววันนี้ลองเอามาใช้งานจริงๆลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเปิดออกมาก็สวยงามมากเลยครับผมคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอน คือมันดีมากเลยนะทุกคนก็ใช้งานสะดวกนะครับวัสดุคือดีอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเอามาขันกระจกตรงนี้มันไม่แน่นนะตรงนี้ยังทำเป็นแบบไขควงได้ด้วยนะครับอันนี้เบอร์สิบนะครับมันก็จะมีเบอร์เรียงอยู่อย่างนี้สิบนะทุกคนนี่นะฮะผมจะใช้ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทุกคนก็เอามาขันได้นะอันนี้ตะแกรงผมมันเอียงนะทุกคนผมก็เลยอยากจะแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆคือมันสะดวกมากเลยทุกคนปกติถ้าผมใช้งานผมจะใช้ประแจปากตายนะครับมันจะแบบใช้ยากมากเลยครับผมผมก็ใช้ตัวเนี้ยในการหมุนขันนะคือมันสะดวกอะคล้ายๆเหมือนเราใช้ไขควงเลยนะครับอันนี้ตะแกรงผมมันเอียงนะทุกคนผมก็จะทำการขันใหม่นะครับผมก็ใช้ก๊อกแก๊กตัวเล็กนะครับในการทำงานก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับการขันนะครับเราก็ซ้ายขวานะครับหมุนเอานะครับว่าเราจะขันเข้าหรือขันออกนะครับอันนี้ผมจะคลายคลายออกนะทุกคนนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคนก็เลือกดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการจริงๆที่อยากได้นะครับเก็บไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะนี่นะฮะ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ